วันเข้าพรรษา ประวัติและความสำคัญ อานิสงส์แห่งการจำพรรษา วันเข้าพรรษาจะตรงกับแรม1ค่ำเดือน8วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดระยะเวลา3เดือน ตามที่พระวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างอ้างแรมที่อื่น คือตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11วันเข้าพรรษา การเข้าพรรษาเป็นช่วงเวลาที่พระสงฆ์จะมีโอกาสศึกษาธรรมวินัย และปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ โดยพระสงฆ์จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสวดมนต์ เจริญสมาธิ และศึกษาพระปริยัติธรรม นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้เผยแพร่ธรรมะให้แก่ประชาชนอีกด้วย โดยวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8ซึ่งชาวพุทธศาสนิกชนชาวไทย ทั้งพระมหากษัตริย์และคนทั่วไปได้สืบทอดประเพณีการทำบุญในวันเข้าพรรษามาช้านานแล้ว ตั้งแต่สมัยสุโขทัย ประเภทของการเข้าพรรษาของพระสงฆ์แบ่งออกเป็น2ประเภท 1. ปุริมพรรษา คือการเข้าพรรษาแรก การเข้าพรรษาแรกเริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8จนถึงขึ้น15ค่ำเดือน11หลังจากออกพรรษาแล้ว พระที่อยู่จำพรรษาครบ3เดือน ก็มีสิทธิ์ที่จะรับกฐิน ซึ่งมีช่วงเวลาเพียง1เดือน นับตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ถึงขึ้น15ค่ำเดือน12 2. ปัจฉิมพรรษา คือการเข้าพรรษาหลัง การเข้าพรรษาหลังใช้ในกรณีที่พระสงฆ์ต้องเดินทางไกลหรือมีเหตุสุดวิสัย ทำให้กลับมาเข้าพรรษาแรกในวันแรม1ค่ำเดือน8ไม่ทัน ต้องรอไปเข้าพรรษาหลังวันแรม1ค่ำเดือน9แล้วจะไปออกพรรษาในวันขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งเป็นวันหมดเขตทอดกฐินพอดี ดังนั้นพระภิกษุที่จะเข้าปัจฉิมพรรษาจึงไม่มีโอกาสได้รับกฐิน แต่ก็ได้พรรษาเช่นเดียวกับพระที่เข้าปุริมพรรษาเหมือนกัน ในประเทศไทย พระภิกษุส่วนใหญ่จะจำพรรษาในช่วงปุริมพรรษา หรือพรรษาแรกมากกว่าปัจฉิมพรรษา หรือพรรษาหลัง ยกเว้นพระภิกษุที่อาพาธ หรือมีกิจจำเป็นจึงจะอธิษฐานจำพรรษาในช่วงปัจฉิมพรรษา ส่วนการที่มีเดือนแปดสองหน หรือปีอธิกมาสก็เพราะเป็นการนับทางจันทรคติ ซึ่งแต่ละปีจะมีจำนวนน้อยกว่าการนับทางสุริยคติ ทำให้ต้องเพิ่มเดือนในบางปีเพื่อชดเชยจำนวนวันที่หายไป มิให้ปีทางจันทรคติและสุริยคติคลาดเคลื่อนกันไปมากนัก ความเป็นมาของวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ พอถึงฤดูฝน พระภิกษุส่วนใหญ่ก็อยู่ประจำที่ เช่นเดียวกับนักบวชนอกพระพุทธศาสนาที่มักถือเป็นประเพณีปฏิบัติอยู่จำพรรษามาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล ปรากฏว่ามีพระภิกษุกลุ่มฉัพพัคคีย์พาบริวารจำนวน 1,500 รูป เที่ยวจาริกไปตามที่ต่างๆ เนื่องจากตอนต้นพุทธกาลยังไม่มีพุทธานุญาตให้ภิกษุอยู่พรรษา ทำให้ชาวบ้านพากันติเตียนถึงการจาริกของท่าน เพราะไปเหยียบข้าวกล้าในนาเสียหาย เมื่อรู้ไปถึงพระพุทธเจ้า จึงทรงรับสั่งให้ประชุมสงฆ์ ตรัสถามจนได้ความจริง แล้วทรงบัญญัติให้พระภิกษุอยู่จำพรรษาเป็นเวลา3 เดือนในฤดูฝน ฉะนั้นสาเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตการจำพรรษาณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งตลอด3 เดือนแก่พระสงฆ์นั้น มีเหตุผลเพื่อให้พระสงฆ์ได้หยุดพักการจาริกเพื่อเผยแพร่ศาสนาไปตามที่ต่างๆ ซึ่งจะเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากในช่วงฤดูฝน เพื่อป้องกันความเสียหายอาจเกิดจากการเดินเหยียบย่ำธัญพืชของชาวบ้านที่ปลูกลงแปลงในฤดูฝน โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงจำพรรษาตลอด3 เดือนนั้น เป็นช่วงเวลาและโอกาสสำคัญในรอบปีที่พระสงฆ์จะได้มาจำพรรษาอยู่รวมกันภายในอาวาสหรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ด้วย ในวันเข้าพรรษาและช่วงฤดูพรรษาตลอดทั้ง3 เดือน พุทธศาสนิกชนชาวไทยถือเป็นโอกาสอันดีที่จะบำเพ็ญกุศลด้วยการเข้าวัดทำบุญใส่บาตรฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งสิ่งที่พิเศษกว่าวันสำคัญอื่นๆ คือมีการถวายหลอดไฟหรือเทียนเข้าพรรษา และผ้าอาบน้ำฝนแก่พระสงฆ์ด้วย เพื่อสำหรับให้พระสงฆ์ได้ใช้สำหรับการอยู่จำพรรษา โดยในอดีต ชายไทยที่เป็นพุทธศาสนิกชน เมื่ออายุครบ 20 ปี จะนิยมถือบรรพชาอุปสมบท เป็นพระสงฆ์เพื่ออยู่จำพรรษาตลอดฤดูกาลทั้ง 3 เดือน โดยพุทธศาสนิกชนชาวไทย จะเรียกการบรรพชาอุปสมบทเพื่อจำพรรษาตลอดพรรษากาลว่าบวชเอาพรรษา อย่างไรก็ดี หนังสือวันเข้าพรรษาที่จัดพิมพ์โดยสำนักคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม ได้กล่าวไว้ว่า ในกรณีที่มีกิจจำเป็น พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงประทานอนุญาตให้พระภิกษุไปค้างคืนที่อื่นได้ คราวละไม่เกิน 7 วัน โดยถือว่าไม่อาบัติ เรียกว่าเป็นเหตุพิเศษหรือสัตตาหกรณียกิจ ซึ่งมีอยู่ 4 ประการคือ 1. เพื่อนสหธรรมิก เพื่อนสหธรรมิกทั้ง 5 คือภิกษุ ภิกษุณี สิกขามานา สามเณร สามเณรี หรือบิดามารดาป่วยเพื่อไปพยาบาลได้ 2. เพื่อไปยับยั้งเพื่อนสหธรรมิกที่อยากสึกมิให้สึกได้ 3. ไปเพื่อกิจของสงฆ์ เช่น หาอุปกรณ์ซ่อมกุฏิวิหารที่ชำรุดทรุดโทรมได้ 4. เพื่อไปฉลองศรัทธายกที่เขาส่งตัวแทนมานิมนต์ไปร่วมบำเพ็ญบุญได้ นอกจากนั้นวันเข้าพรรษายังยกเว้นสำหรับพระภิกษุที่ประสบเหตุดังต่อไปนี้ แม้จะเป็นระหว่างพรรษาที่สามารถหลีกไปที่อื่นโดยไม่อาบัติแต่ขาดพรรษา คือถูกสัตว์ร้ายรบกวนหรือเบียดเบียน ถูกงูรบกวนหรือขบกัด ถูกโจรเบียดเบียนหรือปล้นทุบตี ถูกปีศาจรบกวนเข้าสิงหรือฆ่า ชาวบ้านที่ให้ความอุปถัมภ์ไม่สามารถอุปถัมภ์ไปต่อได้ เพราะย้ายถิ่นฐานไปที่อื่น หรือเสนาสหของภิกษุ ถูกไฟไหม้น้ำท่วม หรือมีผู้พยายามทำร้ายพระภิกษุ สามารถหลีกไปอยู่ที่อื่นระหว่างพรรษาได้ ประเพณีสำคัญในวันเข้าพรรษามีสองประเพณีคือ 1. ประเพณีถวายผ้าอาบน้ำฝน เกิดขึ้นโดยมีเรื่องเล่าว่าในสมัยพุทธกาลครั้งหนึ่ง นางวิสาขามหาอุบาสิกาต้องการจะนิมนต์พระภิกษุไปฉันภัตตาหารที่บ้าน จึงให้หญิงรับใช้ไปพระวิหารเชตวัน เพื่อนิมนต์พระ ปรากฏว่านางไปเห็นพระภิกษุเปลือยกาย ปรากฏว่านางไปเห็นพระภิกษุเปลือยกายอาบน้ำฝนอยู่ จึงกลับมารายงานด้วยเข้าใจผิดว่าไม่พบพระ เห็นแต่พวกชีเปลือย นางวิสาขาจึงรู้ด้วยปัญญาว่าพระคงอาบน้ำฝนอยู่ ดังนั้นนางจึงได้ทูลขอพรจากพระพุทธเจ้า ขอถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระภิกษุและภิกษุณีเป็นประจำตั้งแต่นั้นมา จึงเกิดเป็นประเพณีที่ชาวพุทธปฏิบัติสืบต่อกันมาจนทุกวันนี้ และกล่าวกันว่าผู้ที่ถวายผ้าอาบน้ำฝน จะได้รับอานิสงส์เหมือนการถวายผ้าอื่นๆ ตามนัยที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ คือทำให้เป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใส สวยงาม ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีความสะอาดผ่องใส ทั้งกายและใจ 2. ประเพณีแห่เทียนพรรษา เกิดจากความจำเป็น ที่ว่าสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าเช่นปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อพระภิกษุอยู่รวมกันมากๆ เพื่อปฏิบัติกิจวัตร เช่นการสวดมนต์ตอนเช้ามืดและพลบค่ำ การศึกษาพระปริยัติธรรม การบูชาพระรัตนตรัย จำเป็นต้องใช้แสงสว่างจากเทียน ดังนั้นชาวบ้านจึงได้ร่วมกันนำเทียนมาถวาย ซึ่งช่วงต้นก็คงถวายเป็นเทียนเล็กๆธรรมดา ครั้นต่อมาก็ได้มีการมัดเทียนเล็กๆรวมกันเป็นต้น คล้ายต้นลำกล้วยหรือลำไม้ไผ่ แล้วติดกับฐานที่เรียกกันว่าต้นเทียนหรือต้นเทียนพรรษา และก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ จนเป็นเทียนพรรษาอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบัน กล่าวกันว่าเทียนพรรษาเริ่มมาจากผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งนับถือวัวที่เป็นพาหนะของพระอิศวร เมื่อวัวตายก็จะนำเอาไขวัวมาทำเป็นน้ำมัน เพื่อบูชาพระเจ้าที่ตนเคารพ แต่ชาวพุทธจะทำเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย โดยเอามาจากรังผึ้งร้าง ต้มเอาขี้ผึ้งมาปั้นเป็นเทียนเล็กๆ เพื่อจุดบูชาพระ และได้ยึดเป็นประเพณีที่จะนำเทียนไปถวายพระภิกษุในช่วงเข้าพรรษา เพื่อตัวเอง เพื่อปรารถนาให้ตนเองมีสติสัมปชัญญะเฉลียวฉลาด ดั่งแสงสว่างของดวงเทียน อานิสงส์แห่งการจำพรรษา เมื่อพระภิกษุอยู่จำพรรษาครบ3 เดือนได้ปวารณาแล้ว ย่อมจะได้รับอานิสงส์แห่งการจำพรรษา5 อย่าง ตลอด1 เดือน นับแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไปคือ 1. เที่ยวจาริกไปโดยไม่ต้องบอกลา ตามสิกขาบทที่ 6 แห่งอเจลวรรคปาทิตตีกัน 2. เที่ยวจาริกไปโดยไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบสำรับ 3. ฉันคณะโพธและปรัมปรโภทได้ 4. เก็บอติเรกจีวรได้ตามปรารถนา 5. จีวรอันเกิดขึ้นในที่นั้นเป็นของพวกเธอ และยังได้โอกาสเพื่อที่จะกรานกฐิน และได้รับอานิสงส์พรรษาทั้ง5ขึ้นนั้นเพิ่มไปอีก4 เดือน ในฤดูหนาวคือตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน 12 ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน 4 อีกด้วย ความสำคัญและประโยชน์ของการเข้าพรรษา 1. ช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านประกอบอาชีพทำไร่นา ดังนั้นการกำหนดให้ภิกษุสงฆ์หยุดการเดินทางจาริกไปตามสถานที่ต่างๆ ก็จะช่วยให้พืชพันธุ์ต้นกล้าหรือสัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่ได้รับความเสียหายจากการเดินธุดงค์ 2. หลังจากเดินทางไปจาริกเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนามาเป็นเวลา 8-9 เดือน ช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงที่จะให้พระภิกษุได้หยุดพักผ่อน 3. เป็นเวลาที่พระภิกษุสงฆ์จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสำหรับตนเอง และศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ตลอดจนเตรียมการสั่งสอนให้ประชาชนเมื่อถึงวันออกพรรษา 5. เพื่อจะได้มีโอกาสอบรมสั่งสอน และบวชให้กับกุลบุตรผู้มีอายุครบบวช อันเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาต่อไป 5. เพื่อให้พระพุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสบำเพ็ญกุศลเป็นการพิเศษ เช่นการทำบุญตักบาตร หล่อเทียนพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน รักษาศีล เจริญภาวนา ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม งดเว้นอบายมุข และมีโอกาสได้ฟังธรรมเทศนา ตลอดเวลาเข้าพรรษา ประวัติเข้าพรรษาคร่าวๆก็ตามนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ